ได้ข่าวว่าโรงเรียนเนี้ยมีตัวแม่อยู่สองนาง
วันนี้จะมีนักเรียนชายเข้ามาเรียนที่นี่ในวันนี้วันแรก
Hi, I'm Kyomin from Pyongyang.
ที่ไหนวะแก
เกาหลี เกาหลีเหนือนะ
อุ้ยมันก็เกาหลีเหมือนกันนะโอป้า
คนเนี้ยเด็กที่สุดเลย
มาคนเดียวสาวเหรียวทั้งคอนแวน
ผม โจวี่นะครับ
หมิงครับ อย่าเข้ามาไม่งั้นเราช็อตจริงนะ
ทรงนะฮะศิวัตรครับ
โอ้ชอบก็ชอบใครก็ส่วนแคร์ดี
นักเรียน ห้ามนักเรียนชายจีบกันในโรงเรียน
ผมชื่อเพชรนะครับคำถามแรกครูหนูสามารถใส่กระโปรงมาเรียนได้ไหมคะหนูสามารถโกนขนหน้าแข้งโรงเรียนได้ไหมหนูสามารถใช้ ปาก มาแลกกับเกรดได้ไหมคะครู
ปอนลูกครูอะไรนั่นน่ะหน้าบ้านเบอร์
หน้าตาเหมือนพระเอกละครช่องหลากสีฉันตัดสินใจแหละ
จะเอายังไง
พวกเธอต้องทำตามกฎระเบียบของโรงเรียนอย่างเคร่งครัดห้ามสายห้ามขาดห้ามโดดเรียนข้อสุดท้าย ห้ามตาย นักเรียนคนไหนที่มีคลิปเมื่อวานที่มีเด็กโดดตึกห้ามแชร์ห้ามเผยแพร่เพื่อเป็นการให้เกียรติเพื่อนด้วยนะคะ
นี่แสดงว่าซิสเตอร์ห่วงชื่อเสียงของโรงเรียนมากกว่าเด็กนักเรียนใช่ไหมคะ
เธอรู้ใช่ไหมว่าเล่นกับฉันแล้วจะต้องเจออะไร
มึงจะขายตัวให้ใครก็ได้แต่ไม่ใช่พ่อกู
นายเชื่อจริงๆหรอว่าเจเป็นคนทำ
ผีไม่มีในโลก
เรื่องเนี้ยมันต้องมีเบื้องหลังมากกว่านั้น